สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอ คำแสนนะคะ คุณแม่คะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ คุณแม่คะ ฝนตกอีกแล้ว ดูนะคะ น้ำท่วมนะ ฝนตกลินลินนะ ตกทั้งวันเลยนะคะ คุณแม่คะ เมื่อคืนก็ตกนะคะ บ่อแช่น้ำยาของคุณตาก็ไม่เคลื่อนไปไหนเลยนะคะ ดูนะคะ คุณพ่อเอาหญ้าให้กินนะคะ ช่วงหัวค่ำนะคะ วันนี้ฝนตกอีกแล้ว ทำไงดีเนาะ เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกนะคะ คุณแม่คะ คุณพ่อเอายา <laughs> เอายานะคะคุณแม่ เอายาให้ทานนะคะ เพราะว่าวันนี้กินเยอะนะคะ ช่วงเช้าก่อนจะไปแห่ก็กินเยอะ แล้วก็บวกกับได้ทานผลไม้อีกนะคะ แล้วก็อัดช่วงเย็นไปอีกเนาะ ยาก็ต้องให้กินยาแก้ท้องอืด แล้วก็กินมะขามนะคะคุณแม่ คุณพ่อก็มานอนเฝ้าอยู่ตรงนู่นนะคะ มีเตียงน้อยๆ เอาไว้นอนเฝ้าคุณตานะคะ แต่ยังไม่มีกระท่อมนะคะ คุณแม่คะ ยังไม่ได้สร้างกระท่อมนะคะ ก็คุณพ่อนอนเฝ้าตรงเตียงนะคะ ดูอ้วนกินหญ้านะคะ เพราะว่าวันนี้ไปเดินขบวนแห่มานะคะ ดูท่าทางนะคะ มาสังเกตอาการช้างว่าเป็นแบบเมื่อยหรือเปล่า ซึมหรือเปล่านะคะ เดินไกลเนาะ เจ็บขาหรือเปล่า สังเกตดูอาการนะคะ เอาหญ้าให้ทาน ฝนก็ไม่หยุดตก ต้นกล้วยก็ล้มหมดค่ะ คุณแม่คะ ดูนะคะ ฝน โอ้ ฝนดี ฝนดีนะคะ คุณแม่คะ ฝนดีมากเลย เมื่อคืนก็ตก วันนี้ก็ตกนะคะ คุณแม่คะ ฝนตกนะคะ เปียกหมดเลย คุณแม่คะ ดูนะคะ แฉะหมดเลย บริเวณนี้ บริเวณนี้น้ำขังค่ะ คุณแม่คะ คุณตา ถ้าไม่มีโรงเรือนก็ไม่รู้นะคะ ไม่อยากจะนึกสภาพเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ คุณแม่คะ ก็คงจะยืนตากฝนเนาะ เพราะว่าเขายืนตากฝนมาหลายปีนะคะ คุณแม่คะ กว่าจะได้โรงเรือนนะคะ ในวันนี้มีโรงเรือนอยู่แล้วนะคะ ก็ค่อยยังชั่วก็สำหรับช้างชราหน่อยนะคะ ดูนะคะ จัดอาหารมื้อค่ำนะคะ ก็กินทิ้งกินขว้าง อย่างนี้เลยนะคะ คนหญ้าเยอะ <laughs> คนหาหญ้า คนปลูกหญ้าก็ปลูกไปสิคะคุณแม่คะ ขยันซื้อก็ขยันซื้อนะคะ คนขยันกินก็กินนะคะ โอ้ ตอนนี้ฝนตกแรงค่ะคุณแม่ ฝนตกอย่างหนักเลย วู้ ที่บ้านฝนตกไหมคะคุณแม่ ที่นี่ตกหนักมากๆ เลยนะคะ ดูนะคะคุณแม่คะ ฝนทำไมช่างโหดร้ายกับอ้วนเหลือเกินนะคะ ดูอ้วนนิ่งเลยนะคะคุณแม่ ระหว่างฝนนี่จะกลัวมากเลยนะคะ ดูค่ะคุณแม่คะ โอเคนะคะ คุณแม่คะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะแวะเข้ามาเมตตาผลไม้อาหารเสริมให้ช้างชราด้วยนะคะ เพื่อเป็นทุนเป็นคะแนนค่ายาค่าอาหารให้กับช้างชราในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่มาดูคุณตานะคะ มาดูพ่อใหญ่ในวันที่ฝนตกเขาอยู่แบบไหนนะคะ ก็ ไม่เปียกนะคะ คุณแม่ไม่เปียกอยู่ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนอนนะเนื่องจากอากาศเย็น ถึงจะมีโรงเรือนแต่เขาไม่ได้นอนนะคะ คุณแม่เขานอนแป๊บเดียวเขาตื่นแต่เช้าเห็นคุณพ่อบอกงั้นนะคะ เพราะว่าฝนมันเย็นเนาะอากาศมันเย็นก็เขาไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีโรงเรือนเนาะวันนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตกบ้านเรานะคะ คุณแม่คะสุขได้เล่าจะเข้าได้อยู่บ้านเรานะคะ ก็น้องขวัญก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ สวัสดีค่ะ